สีน้ำเงินนะครับ ให้กับ
มาดูท่านผู้ชมที่เคารพครับชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สี่สิบ ฝีพาย ร่องน้ำแดงไอ้หนุ่มหน้ามนคนอุบลราชธานีในนามเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ ร่องน้ำน้ำเงินครับหนุ่มหน้ามนคนสกลนคร พรปูกลม เยี่ยม ทุแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานรอบกับสายน้ำครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเพชรพัชระครับเหลือดังเดือนนี้จากอุบลราชธานีอยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินพรปูกลมพรปูกลมครับเหลือดังเดือนนี้จากสกลนครจากสกลนครเหลืออีสานเหนือกับอีสานใต้ฟันกันแล้วเว้ยใครดีใครโยงใครหมดใครไป
เอาละครับพอปูกลมบอกยอมจะตายสนามไม่ให้มันรู้ไปว่าแล้วพอปูกลมไล่อัดเข้ามาไล่อัดเข้ามาเต็มเข้ามาเข้ามาเข้ามาทันมารู้ว่ามันชนะเห็นแล้วชนะตีในอย่างเดียวพอปูกลมไล่อัดตามมาไล่อัดตามมาจากมาทันแล้วไม่ทันทันแล้วไม่ทันคำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้ายจะเป็นพรปูกลมหรือว่าเพชรพัชราจ้า
เอาละพรปูกลมแล้วเพชรชนะก่อนละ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 ตาโคนตามันกันทุยกันตาแบบนี้ถูกภูมิใจท่านบิ๊กแจ๊ดแล้วว่าทางนายกโบลิ่งเอาปูกลมจะแซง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 
เอา
ไทย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
กรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเพชรพัชระเป็นเรือชนะครับเพชรพัชระเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์ from Blue Zone. 这个轮的获胜者是เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์在蓝的。
ครับสำหรับจังหวัดสกลนครลำดับที่สามสิงห์ปทุมและลำดับที่สี่พรพิชิตชัย ถ้วยขอ ลำดับที่หนึ่งเพชรพิมายลำดับที่สอง ชาติทองผาภูมิลำดับที่สามสอนชัยทัพนาวาลำดับที่สี่ที่ดาสมนึก นะครับขอบพระคุณในฝีพายทุกท่าน